สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ I'm UMI Channel นะคะ ตอนนี้อยู่กับอูมิและ
วีวี่ค่ะ
วันนี้วิวีก็มาอยู่กับอูมิเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวสกอตเทปที่ใส่สกอตเทปนะคะ ซึ่งมันก็มากับสกอตเทปซึ่งดีมากเลยของ Scotch นะคะ ตอนนี้เนี่ยที่ บี ทู เอส เนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนแบบว่าของที่มีเฉพาะที่ บี ทู เอส เช่นที่ใส่กระดาษ sticky note นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสี rose gold นี้ก็กะว่าจะไปซื้อเหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยซื้ออันนี้มาก่อนนะคะ ซึ่งมันน่ารักมากเลย มีขายแค่ที่ บี ทู เอส เท่านั้นนะคะ โอเค ซึ่งอูมิก็ชอบมากมากวีวีล่ะ
ชอบเหมือนกันค่ะ มันเก๋มากเลยนะคะ
มันเป็นสี rose gold เลยนะคะ ซึ่งสี rose gold ก็เป็นสีที่อูมิชอบนะคะ ก็เราจะมาแกะกันเลยค่ะกว่าก็เดี๋ยวจะมาแกะตรงชั้นนี้ออก คือมันดีมากเลยอะเพราะว่ามันแบบมันมากับสกอตเทปอะซึ่งมันก็น่ารักมากๆเช่นกันนะโอ้โห texture แบบว่าดีมากเลยพี่ลองจับดู คือ texture มันดีมากอะทุกคนพี่รู้สึกว่าไง
มันรู้สึกแบบว่ามัน มันมันแบบมันมันเนียนมากอะค่ะ แล้วก็ลื่นด้วย
ใช่มันดูพรีเมียมมากนะคะทุกคน ข้างล่างก็อุ้ยก็จะมีตัวนี้นะคะ ที่เหมือนแบบว่าหนืดๆ เพราะว่าเวลาที่เราดึงสกอตเทปเนี่ย ไอตรงที่ใส่สกอตเทปมันจะไหลตามไปด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งเราต้องมีน้ำหนักที่หนัก แต่ปกติเนี่ยมันจะไม่มียางข้างล่างค่ะ แต่อันนี้มีค่ะ ซึ่งมันมีเสียงอะไรด้วยไม่รู้ อ๋อ น่าจะเป็นตัวที่ทำให้หนักนะคะ เพราะว่ามันจะต้องทำให้เจ้า เอ่มสกอตเทปเวลาเราดึงเนี่ยมันมันตัวเนี้ยมันไม่ไปด้วยแล้วอันเนี้ยมันมียางข้างล่างเพื่อให้มันหนึบและไม่สามารถไปด้วยก็ได้ค่ะ ไปด้วยได้นะคะ มันดีอะแล้วแบบว่าทุกคนมันก็สวยเก๋มากอะมันไม่เหมือนแบบธรรมดา คือไม่รู้จะอธิบายยังไง ซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวสกอตเทปนะคะน่ารักมากคือเราไม่ คือเราจะพูดว่าน่ารัก แต่ว่ามันก็น่ารัก คือสกอตเทปมันจะไม่ใช่ใสๆไงฮะ มันจะเป็นขุ่นๆ แล้วมันก็จะมี texture ที่น่ารักมากของยี่ห้อนี้ เราเคยมีเป็นโดนัทนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่า เคยเห็นแบบโดนัทกันไหม ซึ่งแบบไม่ชอบนะ เนี่ย เดี๋ยวมีโฟกัสนะ นี่นะคะ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะต้องดึงตรงนี้ออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยว แล้วก็ใส่มันเข้าไปนะคะ แต่ว่าเวลาใส่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ใส่อย่างนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีที่ล็อกเพราะว่าไม่งั้นมันจะหลุดได้นะคะ เราก็จะต้องล็อกไว้อย่างนี้ ไม่งั้นมันก็จะไม่หลุดนะคะ แล้วเราก็ดึงตรงปลายออก คือตรงนี้นะคะ ดึงตรงนี้ออก นี่นะคะ ดึงออกเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะตึงแล้วก็เป็นอย่างที่สก๊อตเทปควรจะเป็นนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย ถ้ามีใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บายค่ะ บาย บาย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ให้อุมิด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย